สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมสุวัฒน์เตชะปดินันท์จาก Dell Technology ประเทศไทยนะครับ ก็โจทย์ของผมนะครับจากทีมงาน SIS นะครับก็ให้มาว่านะครับ Dell AI Server จะช่วย User นะครับก็คือผู้ใช้งานนะครับ มีความสุขมากขึ้นได้อย่างไรนี่จริงๆ ผมอยากจะบอกนะครับว่าใช้ทุกผลิตภัณฑ์ของ Dell นะครับมีความสุขมากขึ้นแน่นอนครับ โอเคนะครับ เนื่องจากนะครับว่าเทรนด์ของเราในวันนี้นะครับ ในโลกของเรานี้ก็คือ AI นะฮะในฐานะนะครับว่าเอ๊ะ Dell ผลิตภัณฑ์ของ Dell นะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไหมนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายความว่า do more with less effort ก็คือนะครับสามารถทำงานได้มาก แต่ออกแรงน้อยๆนะฮะก็นี่คือคอนเซปต์ที่ผมจะนำนะครับ AI นะครับ มาช่วยในเรื่องของการควบคุมนะครับ อุปกรณ์นะครับ ภายใต้ Dell Technology นะครับ ที่มันมีความ complex นะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่า Environment นะครับ Data มันไม่ได้อยู่ใน Data Center อย่างเดียว มันอยู่ที่ Edge Location อยู่บน Public Cloud นะครับ และมันไม่มีเพียงแค่ Virtualization มันมี Containers มันมีในเรื่องของ Security สิ่งสำคัญคือเราจะ Monitor Security อย่างไร ผมขอถามหน่อยครับว่าใน Data Center ของทุกท่านนะครับ ของทางลูกค้าที่ทุกท่านดูแลอยู่เป็น consult อยู่เนี่ยเขามีอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์ Storage รวมทั้งหมดนะครับ ประมาณถึงประมาณเท่าไหร่ครับ average มากกว่า 10ไหมครับ น่าจะมากกว่า 10 โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ tool ในวันนี้นะครับที่ทางผมจะนำเสนอนะครับก็คือ ตัว tool ที่ชื่อว่า Dell APEX AI Ops นะครับ AI Ops ก็คือย่อมาจากคำว่า Artificial Intelligence for IT Operation นะครับ แน่นอนครับเราจะนำ AI นี้นะครับมาช่วยนะครับในการที่จะช่วย Monitor และก็ Manage นะครับอุปกรณ์การทำงานนะครับที่อยู่ใน Data Center นะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เป็น Dell นะครับภายใต้ Infrastructure Solution Group นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างครับ Server Switch นะครับ SAN Switch Data Protection อุปกรณ์ HCI นะครับทุกอย่างเลยนะครับซึ่งตัว Product ตัวนี้นะครับมันก็ถูก Category นะครับแยกออกมาเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกเราเรียกว่า Infrastructure Observability เน้นครับตัวนี้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับซอฟต์แวร์ของตัว APEX AIOps เนี่ยครับจะเป็นในรูปแบบที่เป็น SaaS นะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องติดตั้ง เราไม่ต้องมี Infrastructure ติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยนะครับ เพียงแค่ทำการ Register และให้มันสามารถที่จะนะครับออกผ่านอุปกรณ์ที่เป็น proxy ของ Dell นะครับ หรืออุปกรณ์ proxy ของทางลูกค้านะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีการทำ encryption นะครับ SSL นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ monitor ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับฟรียังไงก็คือตราบใดที่อุปกรณ์นี้นะครับ ของที่เป็น Dell ไม่ว่า Server Storage นะครับNetwork Switch อะไรต่างๆนะครับ ขอให้มี MA เราก็ valid ที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ และข้อมูลที่เขาเก็บให้เราสถิตินะครับ เก็บยาวนานถึง 2 ปีนะครับ นี่คือ Infrastructure Observability นะครับ Benefit หลักๆของมันก็คือทำให้นะครับตัว Uptime หรือพูดง่ายๆครับทำให้อุปกรณ์ของเรานะครับ มีการทำงานที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ เท่านั้นไม่พอครับ อันนี้เริ่มไม่ฟรีละ Option Application Observability จากที่เราสามารถที่จะ Monitor Infra ได้นะครับ สูงขึ้นไปครับ ก็คือระดับ Application ไม่ว่าจะเป็น VM เป็น Container เราสามารถที่จะดูstatus นะครับ การทำงานของ Workload ของเราได้ ว่าทำงานแบบมีคอขวดไหม หรือมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ Infrastructure นะครับ และก็ตัวที่ 3 ครับ Incident Management นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเหมาะผมพูดตรงเลยฮะว่าเหมาะสำหรับองค์กรนะครับที่มีจำนวน device จำนวนมาก หรือต้องการความ automate อาจจะเป็นองค์กรขนาดเล็ก แต่ต้องการ automate ในเรื่องของการ integrate นะครับกับพวก IT Service Management นะครับ อย่างเช่น ServiceNow หรือว่า BMC นะครับ หรือจะเป็นค่ายอื่นๆนะครับ สามารถที่จะทำในเรื่องของ Filtering นะครับ ตัว Alert Incident ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะทำ Actionable ก็คือสามารถที่จะทำ Automate เปิดเคสได้นะครับ Resolve โดย ITMS นะครับที่เราITSM นะครับที่เรา Contact อยู่ที่ลูกค้า Contact อยู่นั่นเองนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตัวแรกนะครับตัว Infrastructure ตัวนี้ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้นะฮะผมอยากให้ทุกท่านดูนะครับก็คือในส่วนของสุขภาพ เรามีคะแนนให้ครับ เรามีสีให้ด้วยว่าอุปกรณ์ Storage Server นะครับ มันคะแนนเท่าไหร่ ดีเยี่ยมต้องเป็น 100 คะแนนสีเขียวนะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงไอ้สีเหลืองนะครับ จากเขียวเป็นเหลืองเป็นแดง แต่อุปกรณ์ยังไม่down แต่สุขภาพมันเริ่มลดน้อยถอยลงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปรู้อีกทีนึงมันตายแล้ว user เข้ามาแจ้งเราไอเนี้ยเป็นตัวที่บ่งบอกเทรนด์ได้ เท่านั้นไม่พอครับ ในเรื่องของ Security ครับ อุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยนะครับมีช่องโหว่อะไรบ้างหรือเปล่า เอ้ย เราต้องไป run ตัวสแกนเหรอ อันนี้ไม่ต้องเลยครับ เราจะมีตัว test ของเราเรียบร้อยเลยนะครับ เราสามารถเปิดมอนิเตอร์นะครับ ผ่าน mobile application ก็ได้ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ เราสามารถที่จะเห็นได้เลยครับ เราจะมี template นะครับ policy ในการ test นะครับว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีมา 16 policy สำหรับ PowerEdge Server นะครับ มันจะทำการ test นะครับ หรือเราจะ customize ว่าเราจะ test policy นี้ไม่ test policy นี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะทำการ display นะครับว่าถ้ามันสุขภาพดีเยี่ยมมันต้องเป็นสีเขียวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีแดง แล้วมันมีissue อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะมองได้นะครับ แล้วเขาเคลมนะครับว่า User นะครับสามารถที่จะมอนิเตอร์นะครับอุปกรณ์มากถึง 1,000 device ภายใน 1 นาทีนะครับ ถัดไปครับในเรื่องของ sustainability แน่นอนครับ ลูกค้านะครับเขาก็อยากได้ image ในเรื่องของ Green Technology ใช่ไหมครับ Partner นะครับเราจะนำเสนออะไร ตัว tool ตัวนี้นะครับสามารถบอกในเรื่องของ power consumption แล้วก็การปล่อยก๊าซ carbon footprint ด้วยนะครับ เป็น trend analysis ให้ดูเลยนะครับว่ามันมีเทรนด์อย่างไรนะครับนะฮะแล้วเท่านั้นไม่พอครับ ภายใต้ tool ตัวนี้นะครับ เรายังมี AI นะครับที่จะสามารถที่จะเป็นก็คือเป็นแชทบอทนะครับที่ชื่อว่า AI Ops Assistant นะครับก็คือเราสามารถที่จะพิมพ์นะครับ ถามว่าเฮ้ยเรามี error นี้แก้ยังไง มันก็จะไปเอาข้อมูลนะครับที่เป็น knowledge base นะครับพูดง่ายๆครับโมเดลที่เราเอามาใช้ใน AI Ops ตัวนี้นะครับ คือเรา train จาก knowledge base ของทาง Dell ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตอบผิดนะครับ เพราะว่ามันเรียนรู้มาจาก knowledge base ของ Dell โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่คือในรูปแบบที่เป็นแชทบอทให้ทุกท่านสามารถที่จะโต้ตอบได้นะครับ พูดคุยได้นะครับ โดยการพิมพ์นะครับ ยังไม่ถึงขั้นที่จะ accent เป็น voice นะฮะตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับ ตัว application observability นะครับ ก็คือทำให้เรารู้ว่าแอปพลิเคชันของเรานะครับ สร้างในเรื่องของ reliability นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มันก็จะมี workflow นะครับ ในเรื่องของการบอกว่าแอปตัวนี้นะครับ มันอยู่บน storage ตัวไหนนะครับ รันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ ใช้ database ตัวไหน มันก็คือผูกเป็น map เลยนะฮะ แล้วมันก็จะบอกในเรื่องของ performance throughput นะครับว่ามันใช้งานอย่างไรในแต่ละช่วงเวลานะครับทำให้เรา detect ได้นะครับว่ามันมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ถ้ามันเกิดปัญหาช้ามันช้าที่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือความสามารถของมัน และมันก็สามารถที่จะ suggest นะครับว่าวิธีการแก้แก้อย่างไรแก้ตรงไหนนะครับ ก็คือ provide ในเรื่องของ remediation นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ Incident Management นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปนะครับ ก็คือมีความสามารถในเรื่องของการฟิลเตอร์นะครับลำดับนะครับว่า alert event ที่มัน alert เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จากมันมี alert เยอะๆเนี่ยครับ alert เหล่านี้เนี่ย root cause มันเกิดจาก Incident ตัวไหน Event ไหน มันสามารถที่จะทำในเรื่องของ filter ทำ correlation นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไปใช้ Service นะครับที่เป็น Managed Service นะครับ อย่างเช่น ITSM ต่างๆนะ Service Management เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างเช่นServiceNow BMC อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถที่จะผูกโยงในเรื่องของการเปิดเคส Incident ต่างๆ ได้นะครับ ทุกอย่างเป็น Automate นะครับ ประเด็นคือช่วยให้ Downtime นะครับลดน้อยลงนั่นเองนะครับ นี่คือความสามารถของตัว Incident Management นะครับ ก็พูดง่ายครับว่าทำไมเราต้องใช้ตัว APEX AI Ops นะครับ สรุปง่ายๆเลยอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องการให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขเพิ่มมากขึ้นเมื่อใช้นะครับ เมื่อใช้อุปกรณ์ Dell Technology นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ Secure Networking Service Storage ทุกอย่างเลยนะครับ ที่อยู่ภายใต้ Dell Infrastructure Solution Group นะครับ สามารถที่จะทำอะไรได้ครับ provide ในเรื่องของ Automation นะครับ ดูในเรื่องของการมอนิเตอร์เป็นในรูปแบบ Proactive ก็คืออย่างที่ผมบอกเราดูเทรนด์ได้ว่าก่อนที่มันจะเสีย ก่อนที่มันจะมีปัญหานะครับ มันเป็นอย่างไรมาก่อนทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถในเรื่องของ actionable นะครับ ก็คือใน alert ต่างๆนะครับทำให้เราดูว่ามันไม่ใช่เป็นการรบกวน แต่มันสามารถที่จะกรุ๊ปและบอกได้ว่านะครับ root cause คือตัวไหน เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ช่วยให้นะครับการทำงานนะครับในทีมงานนะครับของลูกค้านะครับ เป็นทีมงานเป็น collaborative นะครับก็คืออย่างเช่นนะครับแอปพลิเคชันที่จริงมันอยู่ฝั่งแอปนะครับ เวลาเราดูปัญหาเนี่ยนะครับอุ้ยแอปมันช้า มันช้าเพราะอะไร มันช้าตรงไหน มันช้าตรงเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าช้าตรง network หรือว่ามันช้าตรง storage มันสามารถที่จะดิวดาวดูได้นะครับ นี่คือความสามารถที่อยู่ภายใต้ Application Observability นะครับ เสร็จแล้วก็ในเรื่องของ Automate ครับ Incident Management นั่นเองนะครับ เมื่อเกิดปัญหานะครับ มันก็ถ้ามันปัญหานี้นะครับ เกิดขึ้นมันก็สามารถที่จะช่วยเรานะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาทำ Automate เปิดเคสได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับสำหรับ Dell Technology นะครับ เราก็นำเสนอนะครับทำให้ความยุ่งยากนะครับในการ manage อุปกรณ์นะครับ ที่มันมีความหลากหลายและมีความ complex นะครับทำให้มันง่ายขึ้น เพื่อ User ผู้ใช้งานของทุกท่านนั่นเองนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงครับ รายละเอียดนะครับ เชิญที่บูธนะครับเลขที่ 35 นะครับบูธ Dell Technology นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ